สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงปักแรกในเดือนสิงหาคมนี้นะครับว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างในเรื่องของการงานการเงินและความรักนะครับเราจะมาเริ่มจากในเรื่องของการงานกันก่อนนะครับการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงนี้ต้องบอกว่าคุณค่อนข้างที่จะโดดเดี่ยวในเรื่องของการทำงานอยู่พอสมควรหรือว่าคุณค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกว่าคุณต้องทำงานคนเดียวดิ้นรนคนเดียวหรือค่อนข้างที่จะมีความมุ่งมั่นมุมานะโดยที่คนอื่นนั้นอาจจะไม่ค่อยเห็นด้วยกับคุณสักเท่าไหร่นักในบางเรื่องบางราวนะครับทำให้ปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการงานนั้นอาจจะทำให้คุณนั้นท้อแท้ไปบ้างนะครับอยากจะบอกชาวลัคนาราศีพิจิกอย่างนี้นะครับว่าจริงๆแล้วคุณคือคนที่เก่งมีความสามารถรอบตัวนะครับแต่บางทีนั้นคุณก็เป็นคนที่มีความเป็นห่วงอะไรหลายๆอย่างเป็นคนที่ปล่อยวางอะไรไม่ค่อยเป็นนะครับก็เลยทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะมีความเครียดมีความวิตกกังวลในชีวิตประจำวันอยู่พอสมควรอยู่แล้วนะครับดังนั้นพอคุณมีความตั้งใจในเรื่องของการทำงานเยอะๆในช่วงจังหวะเวลานี้เนี่ยอาจจะทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าตัวคนเดียวทำไมต้องทำงานหนักหรือมุ่งมั่นกับตัวเองขนาดนั้นโดยที่คนอื่นนั้นไม่ให้ได้ให้ความสนใจอะไรเลยก็อาจจะทำให้คุณน้อยอกน้อยใจบ้างสักเล็กน้อยนะครับแต่ตัวคุณนั้นก็ยังมีพลังที่จะทำงานหรือมีความมุ่งมั่นตามที่คุณคิดแต่อยากจะบอกว่าสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณทำนั้นมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีนะครับการงานของคุณก็มีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าได้เป็นอย่างดีเพียงแค่ว่าคุณอย่าเพิ่งหวังให้มันสำเร็จหรือมีความตั้งใจอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะในความเป็นจริงแล้วในช่วงจังหวะเวลานี้มันเป็นเพียงแค่ช่วงการขยับขยายนะครับยังไม่ถึงขนาดสำเร็จอย่างที่คุณคาดหวังไว้ดังนั้นหากจะยังไม่ถึงในสิ่งที่คุณคาดหวังเนี่ยก็อยากจะให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะต้องปล่อยวางเลยบางสิ่งบางอย่างลงไปบ้างนะครับเนื่องมาจากว่าชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นคุณได้ไพ่นางสีดาได้ไพ่เทพพระอาทิตย์และได้ไพ่พระอภัยมณีกับนางผีเสื้อสมุทรซึ่งเป็นตัวบ่งบอกให้เห็นได้ว่าความสามารถของคุณความตั้งใจของคุณนั้นคุณมีโอกาสที่จะมีความคิดมีความก้าวหน้าและลงมือทำในสิ่งที่คุณตั้งใจอยู่แน่นอนอยู่แล้วเพียงแค่ว่าคุณนั้นอาจจะมีความตั้งใจมากจนมีความคาดหวังไว้สูงซึ่งอาจจะไม่ได้เป็นที่ดังหวังอย่างที่คุณต้องการมากมายแต่รับรองได้ว่าสิ่งที่คุณลงมือลงแรงไปนั้นไม่เสียเปล่าแน่นอนเพราะคุณเป็นคนที่มีความสามารถอาจจะค่อนข้างเหงานิดนึงโดดเดี่ยวนิดนึงมุ่งมั่นทำตัวเองมุ่งมั่นทำงานกับตัวเองมากสักนิดนึงอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยมีพวกพ้องไม่ค่อยมีทีมงานสักเท่าไหร่นักหรือทางทีมงานอาจจะไม่ได้ให้ความช่วยเหลือมากมายสักเท่าไหร่นักแต่คุณนั้นก็ยังมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้เพียงแค่ว่าอย่าเพิ่งไปมองถึงที่ปลายทาง ขอให้มีความรู้สึกว่ามันเอาอยู่และมันไปได้และมันจะค่อยๆขยับดีขึ้นนี่คือจังหวะชีวิตในช่วงนี้ของชาวลัคนาราศีพิจิกในเรื่องของการงานนะครับสำหรับในเรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงปักแรกในเดือนสิงหาคมนี้คุณได้ไพ่พระอรุณเทพบุตรได้ไพ่ท้าววิรูปักษ์และได้ไพ่เทพพระอังคารบ่งบอกได้ว่าช่วงนี้คุณมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการเงินค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับบางคนนั้นมีโอกาสที่จะต้องเสียเงินไปกับการซ่อมรถซ่อมยานพาหนะหรือมีโอกาสที่จะเสียเงินไปกับการซื้อรถใหม่ๆได้เช่นเดียวกันรวมทั้งอาจจะมีโอกาสที่จะเสียเงินไปกับการเดินทางไปนั่นไปนี่ต่างๆนานามากมายอาจจะมีการเดินเดินอาจจะมีการเดินทางท่องเที่ยวหรืออาจจะมีการไปแสวงหาประสบการณ์อะไรใหม่ๆที่อาจจะทำให้เกิดค่าใช้จ่ายได้นะครับก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นผ่อนคลายในเรื่องของความวิตกกังวลในเรื่องของการเงินอยู่บ้างเพราะบางทีชาวลัคนาราศีพิจิกอาจจะยังมีความรู้สึกว่าตัวเองนั้นปล่อยวางอะไรไม่ค่อยได้ยังมีภาระค่าใช้จ่ายยังมีคนที่จะต้องดูแลอาจจะทำให้เกิดความเครียดในเรื่องนี้ได้เช่นเดียวกันแต่เชื่อได้ว่าชาวลัคนาราศีพิจิกเป็นคนที่มีความสามารถเป็นคนที่มีความเก่งอยู่ในตัวถึงเวลาคุณจะหาทางที่จะหมุนเงินได้อย่างแน่นอนเพียงแค่ว่าจังหวะเวลานี้พยายามที่จะประคับประคองอย่าเครียดในเรื่องของการเงินมากเกินไปซึ่งจะทำให้คุณนั้นบั่นทอนและเสียสุขภาพได้แต่การเงินของคุณนั้นก็จะผ่านไปได้ด้วยความตั้งใจด้วยความมุ่งมั่นและมุมานะของคุณอย่างไม่มีปัญหานะครับสำหรับในเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงนี้ต้องบอกว่าสำหรับคนโสดนั้นช่วงนี้อาจจะยังหาคนที่ลงตัวไม่ค่อยได้นะครับอาจจะมีคนคอยแนะนำหรือเป็นพ่อสื่อแม่สื่อชักชวนให้มาทำความรู้จักกับคุณแต่คุณก็อาจจะถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างซึ่งคุณอาจจะยังไม่ได้ลงหลักปักฐานสักเท่าไหร่นะบางคนที่เข้ามาทำความรู้จักอาจจะเป็นคนในลักษณะของคนมีฐานะคนร่ำรวยก็อาจเป็นไปได้เช่นเดียวกันในเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีพฤศจิกในช่วงนี้คุณได้ไพ่ทศกัณฐ์ออกรบได้ไพ่กามเทพและได้ไพ่พระแม่ลักษมีก็บ่งบอกได้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นกับตัวคุณอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณนั้นได้พบรักจากคนแนะนำต่างๆนานาซึ่งคุณอาจจะพอใจหรือไม่นั้นก็อาจจะขึ้นอยู่กับนิสัยหรือความปรับทัศนคติเข้าหากันแต่ในเบื้องต้นก็อยากจะให้ใช้เวลาในการคบหาสักนิดนึงเพราะไม่อย่างนั้นอาจจะมีปัญหาวุ่นวายยุ่งยากอยู่พอสมควรนะครับสำหรับคนที่มีคู่นั้นต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีพฤศจิกที่มีคู่อาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆทะเลาะกันลิ้นกับฟันกันบ้างนะครับก็เป็นเรื่องธรรมดาก็พยายามปล่อยวางมองอะไรมองข้ามได้ก็มองข้ามไปก็จะดีกว่านะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยอยู่ใกล้กันมากก็จะมีเรื่องกันไม่หยุดไม่หย่อนเลยบางคนนั้นอาจจะมีความตั้งใจที่จะมีวางแผนมีครอบครัวมีทายาทเพิ่มในช่วงจังหวะเวลานี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันบางคนนั้นถ้าข้ามขั้นไปเลยก็อาจจะตั้งครรภ์ในช่วงจังหวะเวลานี้ได้เลยเช่นเดียวกันนะครับแต่อย่างน้อยที่สุดในภาพรวมในช่วงจังหวะนี้ก็ยังถือได้ว่ามีความรักใคร่กลมเกลียวกันดีนะครับมีการคิดถึงในวางแผนในอนาคตร่วมกันมีเงินมีทองใช้หาความสุขให้กับตัวเองได้บ้างอาจจะมีลิ้นกับฟันทะเลาะกันบ้างก็พยายามปล่อยผ่านบ้างก็จะทำให้ความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงนี้ราบรื่นและสมหวังอย่างที่ควรจะเป็นนะครับและนี่ก็คือดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงปักแรกในเดือนสิงหาคมนี้ครับ